จะทอดปลาแห้งนะจ๊ะเนาะ น้องส่งมาให้กิน นี่ปลาขาวนะคะ ได้หรือยัง น้ำมันยังไม่ร้อนนะคะ แล้วก็ต้มมะเขือไว้จ้ะ มะเขือต้มใส่หม้อโล ต้มมะเขือไปเปื่อย บะเทือตำนะจ๊ะ หรือว่าแจ่ว แจ่วป่นปลาแห้งนี่บ่ ทอดปลาเสร็จแล้วนะจ๊ะ ปลาขาวบ้านเฮาจ้ะ ปลาขาวนะคะ แซ่บๆ จ้า แล้วก็มีผักใบบัวบกนำเด้อจ้ะพี่น้องเนี่ย แล้วก็อันนี้ผักชีหยังอ่ะ เพิ่นเอิ้นยอดมะระขี้นก น้ำพริก น้ำพริกอันนี้ก็คือน้ำพริกสาหร่าย น้ำพริกนรกสาหร่ายนะจ๊ะ แล้วก็มะเขือต้ม ต้มมะเขือ นี่ละจ้า ของแซ่บของบ้านเฮานะจ๊ะเนาะ ขาดไม่ได้เลยน้ำพริกนะคะ นรกสาหร่ายนะจ๊ะเนาะ กินกับข้าวเหนียวด้วยจ้า น้อยหลายเปิดบ่อยากออกบ่ นี่นะคะ ปั้น ปั้นแล้วก็จ้ำค่ะพี่น้อง จ้ำ ไปหาหม่องกิน สวัสดีค่ะ พี่น้องมากินข้าวนำกันเด้อ พี่น้องเอ้ย มาลุยกันเลย ผักกะสิมีผัก นี่ ใบบัวบก เอาสิเอาเพิ่นไปเสียบอยู่จ้า บ่เทื่อขึ้นเนี่ย หัก ซื้อแบบเป็นถุงมา เนี่ย น้ำพริกนรก แซ่บๆ เหมือนกันเลยจ้ะ พี่น้องยังกินเนาะ ทอดปลา ทอดปลาแห้ง ปลาน้องเฮ็ดให้ แต่ศรีสะเกษส่งมาภูเก็ต เอาหัวออก ปีที่แล้วเพิ่นสับหัวออกให้ ปีนี้เพิ่นบ่สับหัว ทอดกรอบๆ ก็แซ่บเลยพี่น้อง เพิ่นหมักได้พอดีเลย หมักใส่กระเทียมนำนะ รสชาติ เอาออกก่อน ต้องยำดีๆ มะเขือต้ม เปื่อยๆ พี่น้องมึงนะ หวานแฮง มะเขือต้มมันหวาน ลูกชายมักกิน มักกินต้มมะเขือนะ กรอบ ข้าวใหม่ปลามัน เพิ่นหาปลาช่วงเกี่ยวข้าวแล้ว มัน คุยเอา ภูเก็ตฮ้อนฮ้อน เอา มีลมอยู่แห่งแบบลมบ่เย็นนั่นแหละ ลมเอา เขาเอิ้นผักชีล้อม เออ ผักชีล้อม เนี่ย หอม ผักไทร ขมๆ ใบผักไทร หวานเป็นลมขมเป็นยาพี่น้อง เผ็ดอยู่เด้อ ว่าแต่บ่เผ็ด แซ่บ บัวบก ใบบัวบกน้อย เขาเอิ้นใบบัวบกบ้านเฮา แซ่บบักเขือ บักเขือมันอ่อน มันก็แซ่บ ข้าวเหนียวกินบ่ได้หลาย ผักชีล้อม มันแซ่บ มันหอม หอมคือผักชีลาวนี่นะ คล้ายๆ กรอบ ตำป่นปลาแห้ง ตำ โอเคจ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้าที่มารับชม ขอทุกคนมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อจ้า แล้วเจอกันใหม่ EP หน้านะคะ ขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ